ครับผมชื่อ ดอน อนุรักษ์ ชัยสิทธิ์ครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้ออาหาร 7 ชนิดบำรุงสายตาเพื่อสุขภาพตาที่ดีขึ้นตามวัยครับ หากคุณติดตามช่องนี้ คุณจะรู้ว่าช่วงนี้เราพูดถึงวิธีปกป้องสายตาของคุณเมื่ออายุมากขึ้น และวันนี้เราจะมาลงลึกไปอีกขั้นด้วยบางสิ่งที่เป็นประโยชน์ เรียบง่าย และทรงพลังอย่างน่าประหลาดใจ แต่ก่อนอื่น ผมขอถามเรื่องส่วนตัวหน่อย คุณเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในการมองเห็นของคุณบ้างไหม บางทีสิ่งต่างๆ อาจจะไม่ชัดเจนเหมือนเมื่อก่อน การอ่านฉลากรู้สึกยากขึ้น การขับรถตอนกลางคืนรู้สึกเครียดขึ้น แม้แต่การจดจำใบหน้าจากทั่วห้องก็ใช้เวลานานขึ้นเล็กน้อย ในตอนแรกอาจรู้สึกหงุดหงิด แต่สำหรับหลายๆ คน มันกลับกลายเป็นเรื่องที่ร้ายแรงกว่ามาก คุณรู้หรือไม่ว่าในสหรัฐอเมริกา มีผู้คนกว่า 12 ล้านคนที่มีอายุเกิน 50 ปีกำลังประสบปัญหาการมองเห็นอยู่ในขณะนี้ และสำหรับคนหลายล้านคน ปัญหาเหล่านั้นอาจนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็นอย่างถาวรหรือตาบอด นั่นเป็นความจริงที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่ก็ยากยิ่งกว่า เมื่อมันเกิดขึ้นอย่างช้าๆวันหนึ่งคุณต้องเพ่งสายตา เพื่ออ่านเมนู วันรุ่งขึ้นคุณก้าวพลาดบนบันได และอีกไม่นานคุณก็ต้องเลิกทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้ชีวิตรู้สึกอิสระ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถ การอ่านหนังสือ หรือแม้แต่การทำอาหารที่คุณชื่นชอบ การสูญเสียการมองเห็นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการมองเห็นของคุณเท่านั้น มันส่งผลกระทบต่อความมั่นใจ ความเป็นอิสระ และการเชื่อมโยงกับโลกรอบตัวคุณ แต่ส่วนนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมมีความหวัง และผมหวังว่ามันจะทำให้คุณมีความหวังเช่นกัน ในหลายกรณี การลดลงนี้สามารถชะลอลง และแม้แต่ปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ และเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดชิ้นหนึ่งที่คุณมี ไม่ใช่ยาเม็ดหรือการผ่าตัด มันคืออาหารที่คุณกินบนจานของคุณ ถูกต้องแล้ว มีสารอาหารบางชนิดที่ดวงตาของคุณต้องการอย่างมาก เมื่อคุณอายุมากขึ้น และวันนี้ผมจะพาคุณไปดูอาหารง่ายๆ 7 ชนิดที่ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาศาสตร์ และได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยบำรุงสายตาของคุณ เมื่อคุณอายุมากขึ้น อาหารเหล่านี้หาได้จากร้านขายของชำทั่วไป คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตทั้งหมดของคุณ เพียงแค่เริ่มต้นเล็กๆ น้อยๆ และสม่ำเสมอ หากสิ่งนี้ฟังดูมีประโยชน์สำหรับคุณ ผมขอเชิญคุณสมัครสมาชิกช่องนี้ เรากำลังสร้างคลังคำแนะนำที่เรียบง่าย และน่าเชื่อถือสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาสมองให้เฉียบคม แข็งแรง และเป็นอิสระให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นหยิบปากกาขึ้นมา หรือจะนั่งพักผ่อนก็ได้ครับ เรามาดูอาหาร 7 ชนิดที่ทรงพลังเหล่านี้ทีละชนิด เพราะมันไม่เคยสายเกินไปที่จะดูแลดวงตาของคุณ และเชื่อผมเถอะ คุณจะต้องอยากฟังเรื่องนี้แน่นอน เรามาเริ่มจากสิ่งที่คุณอาจจะเคยเดินผ่านในร้านขายของชำมาหลายร้อยครั้งแล้ว สดใสกรอบ หวาน ใช่แล้ว ผมกำลังพูดถึงพริกหวานสีแดงครับ ตอนนี้ผมรู้ว่าคุณอาจจะกำลังคิดว่า จริงเหรอ พริกเนี่ยนะ แต่อย่าให้รูปลักษณ์ธรรมดาดาของมันหลอกคุณ ผักสีสันสดใสเหล่านี้เป็นหนึ่งในอาหารที่ทรงพลังที่สุด ในการปกป้องสายตาของคุณ เมื่อคุณอายุมากขึ้น นี่คือเหตุผล พริกหวานสีแดงอุดมไปด้วยวิตามินซี อันที่จริง พริกหวานสีแดงขนาดใหญ่เพียง1เม็ดมีวิตามินซีมากกว่า 200%ของความต้องการวิตามินซีในแต่ละวันของคุณ ซึ่งมากกว่าส้มถึง 7 เท่า และนั่นสำคัญ เพราะวิตามินซีเป็นหนึ่งในเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของดวงตาของคุณจากความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับอายุ เมื่อเราอายุมากขึ้น ดวงตาของเราต้องเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่า oxidative stress นั่นเป็นเพียงคำศัพท์หรูๆสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อโมเลกุลที่เป็นอันตราย ที่เรียกว่าอนุมูลอิสระเริ่มโจมตีเซลล์ที่แข็งแรงในดวงตา เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนี้สามารถนำไปสู่ต้อกระจก สายตาพร่ามัว และแม้แต่จอประสาทตาเสื่อม แต่วิตามินซีช่วยหยุดยั้งความเสียหายนั้นได้ มันทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกัน ปกป้องหลอดเลือดที่บอบบางในดวงตาของคุณ และทำให้โมเลกุลที่เป็นอันตรายเหล่านั้น เป็นกลางก่อนที่จะสร้างความเสียหายร้ายแรง จากการวิจัยของ American Optometric Association ผู้ที่ได้รับวิตามินซีเพียงพอทุกวันอาจลดความเสี่ยงในการเกิดต้อกระจกได้ถึง 33%นั่นเป็นเรื่องใหญ่ และมันไม่ใช่แค่การป้องกันเท่านั้น วิตามินซียังช่วยรักษาการมองเห็นที่คมชัดด้วยการสนับสนุนการผลิตคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ให้โครงสร้างแก่ดวงตาของคุณ และทำให้แข็งแรง นอกจากนี้ พริกหวานสีแดงยังมีเบต้าแคโรทีน ซึ่งร่างกายของคุณจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A วิตามิน A จำเป็นต่อการรักษากระจกตาของคุณให้แข็งแรงและป้องกันตาบอดกลางคืน ตอนนี้นี่คือวิธีเพลิดเพลินกับมัน โดยไม่ต้องทำให้ยุ่งยาก หั่นพริกหวานสีแดง1เม็ดเป็นเส้นๆ แล้วจิ้มกับฮัมมัสเพื่อเป็นของว่างที่เป็นมิตรกับดวงตา คุณจะได้รับประโยชน์ 2 เท่า ทั้งวิตามินซีจากพริกและสังกะสีจากถั่วชิกพีในฮัมมัส ซึ่งช่วยให้ร่างกายของคุณดูดซึมวิตามิน A ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือถ้าคุณชอบของอุ่นๆ ให้ย่างพริกหวานสีแดงหั่นในเตาอบที่อุณหภูมิ400 ดู โดยโรยน้ำมันมะกอกเล็กน้อย การย่างเบาๆ จะช่วยเพิ่มการดูดซึมสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งหมายความว่าร่างกายของคุณสามารถดูดซึมสารดีๆ ได้มากขึ้น ง่ายอร่อย และมีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับดวงตาของคุณ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณไปร้านค้า อย่าเดินผ่านพริกหวาน โยน1หรือ 2 เม็ดลงในรถเข็นของคุณ ดวงตาของคุณจะขอบคุณ ทีนี้มาดูสิ่งที่เล็กแต่ทรงพลัง นั่นคือเมล็ดเจียครับ มันเล็กมาก เล็กจนอาจดูไม่สำคัญ แต่เมล็ดเล็กๆ เหล่านี้อาจเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ทรงพลังที่สุดที่ดวงตาของคุณมี โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณอายุเกิน 60 ปี เรามาเริ่มจากภาวะที่หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองมี นั่นคือความดันในลูกตาสูง มันฟังดูไม่เป็นอันตราย แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันสามารถนำไปสู่ต้อหิน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญประการหนึ่งของการตาบอดในผู้สูงอายุ สิ่งที่ทำให้มันยุ่งยาก คือต้อหินมักไม่มีอาการจนกว่าการมองเห็นของคุณจะเสียหายไปแล้ว คุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวด คุณจะไม่สังเกตเห็นอะไรเลยจนกว่าจะสายเกินไป แต่เมล็ดเจียสามารถช่วยป้องกันได้ พวกมันอุดมไปด้วยกรดอัลฟาลิโนเลนิกอาลา ซึ่งเป็นกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มาจากพืช และโอเมก้า 3 เหล่านี้ได้รับการแสดงให้เห็นในการศึกษาหลายครั้งว่าช่วยลดความดันในลูกตา ลดการอักเสบ และสนับสนุนการไหลเวียนของเลือดไปยังจอประสาทตาได้ดีขึ้น นั่นหมายความว่าเมล็ดเจียไม่เพียงแต่ป้องกันต้อหินเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ดวงตาของคุณทำงานได้ดีขึ้นทุกวันด้วย แต่ยังไม่หมดแค่นั้น เมล็ดเจียยังช่วยในเรื่องที่ผู้สูงอายุหลายคนประสบปัญหา นั่นคือ อาการตาแห้ง ระคายเคืองตา บางทีคุณอาจใช้เวลาจ้องหน้าจอมากกว่าเมื่อก่อน หรือบางทีดวงตาของคุณอาจไม่ผลิตน้ำตาเหมือนเมื่อก่อน ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด สิ่งนี้จะนำไปสู่อาการแสบร้อน เจ็บปวด และความรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา ทางออกอาจไม่ใช่ยาหยอดตามากขึ้น แต่อาจเป็นการให้ความชุ่มชื้นจากภายในสู่ภายนอกมากขึ้น เมล็ดเจียสามารถดูดซับน้ำได้มากถึง 10 เท่าของน้ำหนักตัว นั่นทำให้พวกมันเป็นวิธีธรรมชาติ ที่จะช่วยให้ร่างกายและดวงตาของคุณชุ่มชื้นอย่างเหมาะสม ทีนี้นี่คือวิธีทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรของคุณโดยไม่ต้องยุ่งยาก ก่อนนอนให้คนเมล็ดเจีย 2 ช้อนโต๊ะลงในน้ำอัลมอนด์หรือน้ำมะพร้าว1แก้ว แช่ไว้ในตู้เย็นข้ามคืน ในตอนเช้า คุณจะได้เนื้อสัมผัสเหมือนพุดดิ้งที่นุ่มนวล ซึ่งกินง่ายและย่อยง่าย คุณยังสามารถใส่บลูเบอร์รี่ 2-3 ลูก เพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงจอประสาทตาได้ด้วย แค่นั้นเอง ไม่ต้องเตรียมซับซ้อน ไม่ต้องมีส่วนผสมแปลกใหม่ เพียงแค่นิสัยประจำวันที่อ่อนโยนที่ช่วยให้ดวงตาของคุณแข็งแรง ชุ่มชื้น และได้รับการปกป้องจากความเสียหายที่เงียบงัน มันน่าทึ่งมากที่สิ่งที่เล็กๆ น้อยๆ สามารถทำได้ เรามาเคลื่อนจากบกไปสู่มหาสมุทร มีอาหารเสริมเล็กๆ ที่เงียบสงบจากทะเลที่คนส่วนใหญ่มองข้าม มันไม่ใช่ปลา มันไม่ใช่หอย มันคือสาหร่ายทะเลครับ ใช่แล้ว แผ่นสีเขียวบางๆ ที่มักใช้ในซูชิ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือสาหร่ายทะเลอาจเป็นกุญแจสำคัญในการปกป้องจอประสาทตาของคุณ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดวงตาที่รับผิดชอบ ต่อการมองเห็นที่คมชัดและละเอียด เมื่อเราอายุมากขึ้น จอประสาทตาจะเปราะบางต่อความเสียหายมากขึ้น และหนึ่งในภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุด คือภาวะจอประสาทตาเสื่อมที่เกี่ยวข้องกับอายุ หรือ AMD ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการสูญเสียการมองเห็นในผู้ที่มีอายุเกิน 50 ปี และเมื่อมันเริ่มขึ้น มันสามารถดำเนินไปอย่างรวดเร็วทำให้คุณไม่สามารถอ่านหนังสือ ขับรถ หรือจดจำใบหน้าได้ แต่ที่นี่คือที่ที่สาหร่ายทะเลโดดเด่น มันเป็นหนึ่งในแหล่งพืชที่อุดมไปด้วย DHA และ EPA ซึ่งเป็นกรดไขมันโอเมก้า 3 2 ชนิดที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า ช่วยบำรุงสุขภาพจอประสาทตา และลดการอักเสบภายในดวงตา คนส่วนใหญ่มักนึกถึงปลาแซลมอนเมื่อได้ยินคำว่า โอเมก้า 3 แต่สาหร่ายทะเลเพียง 100 กรัมสามารถให้โอเมก้า 3 ได้มากกว่าปลาหนึ่งมื้อปกติ และนั่นสำคัญเพราะ DHA ไม่ได้เป็นเพียงประโยชน์เท่านั้น แต่ยังจำเป็นอีกด้วย การศึกษาจาก American Academy of Ophthalmology แสดงให้เห็นว่าผู้ที่ได้รับ DHA สูงมีความเสี่ยงต่ำต่อการเกิด AMD และมีการทำงานของสายตาโดยรวมดีขึ้น สาหร่ายทะเลยังช่วยแก้ไขปัญหาทั่วไปอีกอย่างหนึ่ง นั่นคืออาการตาแห้ง ระคายเคืองตา โอเมก้า 3 ในสาหร่ายทะเลช่วยปรับปรุงฟิล์มน้ำตา ซึ่งเป็นชั้นธรรมชาติที่ช่วยให้ดวงตาของคุณชุ่มชื้น และสบาย การศึกษาหนึ่งแสดงให้เห็นว่าอาการตาแห้งดีขึ้น 45%เมื่อรับประทานโอเมก้า 3 เป็นประจำ นั่นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยทีเดียว ดังนั้นคุณจะใช้สาหร่ายทะเลในทางปฏิบัติได้อย่างไร ลองเติมเกล็ดสาหร่ายแห้ง 1-2 ช้อนโต๊ะลงในสลัด ซุป หรือแม้แต่ไข่เจียวตอนเช้า พวกมันเกือบจะไม่มีรสชาติ แต่เต็มไปด้วยสารอาหาร อีกวิธีง่ายๆ คือย่างสาหร่าย 2-3 แผ่นด้วยอุณหภูมิต่ำ โดยโรยน้ำมันมะกอกเล็กน้อย วิธีนี้จะช่วยรักษากรดไขมันให้คงอยู่ และเพิ่มความกรอบมันอย่างน่ารับประทาน เพื่อเพิ่มประโยชน์ให้มากขึ้น ให้จับคู่กับอะโวคาโด ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินอ e และช่วยให้ร่างกายของคุณดูดซึมโอเมก้า 3 ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องมีสูตรอาหารแฟนซี แค่โรยเล็กน้อย หรือใส่เป็นแถบๆ เพราะเมื่อพูดถึงการมองเห็นของคุณ สาหร่ายทะเลเพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างความแตกต่างได้มาก เรามาพูดถึงผลไม้ที่ฉ่ำที่สุด และถูกประเมินค่าต่ำเกินไปอย่างหนึ่ง เมื่อพูดถึงสุขภาพตา นั่นคือมะละกอครับ ตอนนี้คนส่วนใหญ่รู้จักมะละกอ เพราะรสชาติแบบเขตร้อนและเนื้อสัมผัสที่นุ่มนวล แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือผลไม้นี้ทำสิ่งมหัศจรรย์ให้กับดวงตาของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอายุมากขึ้น คุณเห็นไหมว่า ดวงตาของเราถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องจากสิ่งที่เรียกว่า oxidative stress นั่นคือเมื่อโมเลกุลที่เป็นอันตราย ที่เรียกว่าอนุมูลอิสระเริ่มทำลายเนื้อเยื่อในดวงตาของคุณอย่างช้าๆ เงียบๆวันแล้ววันเล่า นี่เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดที่อยู่เบื้องหลังต้อกระจกและจอประสาทตาเสื่อม แต่ที่นี่คือที่ที่มะละกอเข้ามาช่วย มันอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่สุดชนิดหนึ่งที่ธรรมชาติมอบให้ อันที่จริงมะละกอขนาดกลางเพียงหนึ่งลูกมีวิตามินซีมากกว่า 200% ของปริมาณที่แนะนำต่อวันของคุณ นั่นเป็นวิตามินซี 2 เท่าของที่คุณจะได้รับจากส้มหนึ่งลูก วิตามินซีมีบทบาทสำคัญในการปกป้องหลอดเลือด ที่บอบบางในดวงตาของคุณ หลอดเลือดเหล่านี้จะเปราะบางมากขึ้น ตามอายุเมื่อพวกมันอ่อนแอความเสี่ยงต่อปัญหาการมองเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้อกระจกก็จะเพิ่มขึ้น จากข้อมูลของ American Journal of Clinical Nutrition ผู้ที่มีวิตามินซีในอาหารสูง มีความเสี่ยงต่อการเกิดต้อกระจกลดลง 30%นั่นเป็นจำนวนที่มาก และเป็นเหตุผลที่ดี ที่จะทำให้มะละกอเป็นส่วนหนึ่งของอาหารประจำวันของคุณ แต่ยังไม่หมดแค่นั้น วิตามินซีในมะละกอยังช่วยปกป้องดวงตาของคุณ จากความเสียหาย จากรังสี UV แม้ว่าคุณจะไม่ได้อาบแดด แต่ดวงตาของคุณก็สัมผัสกับรังสี UV เกือบทุกวัน ไม่ว่าคุณจะเดินออกไปข้างนอก นั่งข้างหน้าต่าง หรือแม้แต่ขับรถ เมื่อเวลาผ่านไป การสัมผัสนี้จะทำให้จอประสาทตาเสื่อมลง และเพิ่มความเสี่ยง ต่อความเสียหายถาวรมะละกอทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันธรรมชาติ มันช่วยชะลอความเสียหายนี้ และทำให้เนื้อเยื่อที่บอบบางในดวงตาของคุณแข็งแรงขึ้นนานขึ้น นี่คือวิธีง่ายๆ ในการเพลิดเพลินกับมัน ปั่นมะละกอสุกครึ่งลูกกับผักขมสดหนึ่งกำมือ และน้ำมะนาวเล็กน้อย คุณจะไม่ได้รับแค่วิตามินซีเท่านั้น แต่ยังได้รับลูทีนและซีแซนทีนจากผักโขมด้วย ซึ่งเป็นสารอาหารอื่น ๆ ที่รู้จักกันดี ในการป้องกันแสงสีฟ้า และบำรุงจอประสาทตา มันเป็นเครื่องดื่มที่เนียนนุ่ม สดชื่น ที่ช่วยบำรุงดวงตาของคุณในหลายระดับ และใช้เวลาเพียง 5 นาทีในการทำ ดังนั้น หากคุณสังเกตเห็นว่า การมองเห็นของคุณเริ่มขุ่นมัว หากคุณหรี่ตาบ่อยขึ้น หรือหากแสงจ้าดูรุนแรงกว่าเมื่อก่อน ผลไม้ที่มีสีสันสดใส และมีเนื้อครีมนี้อาจเป็นเพียงสิ่งที่ดวงตาของคุณกำลังมองหา คุณเคยสังเกตไหมว่า การมองเห็นของคุณแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน บางทีการขับรถตอนพลบค่ำอาจรู้สึกอันตรายกว่าเมื่อก่อน หรือคุณหลีกเลี่ยงร้านอาหารที่มีแสงสลัว เพราะการอ่านเมนูกลายเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ นี่ไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของการแก่ชรา มันอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายของคุณมีสังกะสีต่ำ ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มีบทบาทสำคัญในการปรับสายตาของคุณให้เข้ากับความมืด นี่คือวิธีการทำงาน สังกะสีคือสิ่งที่ช่วยให้ตับของคุณส่งวิตามิน A ไปยังจอประสาทตา ซึ่งใช้ในการสร้างเมลานิน ซึ่งเป็นเม็ดสีที่ปกป้องดวงตาของคุณและช่วยให้ดวงตาของคุณทำงานในที่แสงน้อยได้ หากไม่มีสังกะสีเพียงพอ กระบวนการนี้จะล้มเหลว ดวงตาของคุณไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของแสงได้อย่างเหมาะสม และผลลัพธ์ที่ได้คือ การมองเห็นพร่ามัว ความไวต่อแสงจ้า และความยากลำบากในการมองเห็นในเวลากลางคืน ทีนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจ ถั่วชิกพี ซึ่งเป็นพืชตระกูลถั่วที่นุ่มนวลและมีรสชาติคล้ายถั่วที่คุณอาจเคยเห็นในฮัมมัส เป็นหนึ่งในแหล่งสังกะสีจากธรรมชาติที่ดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ ถั่วชิกพีที่ปรุงสุกเพียงหนึ่งถ้วยให้สังกะสีประมาณ 25% ของความต้องการสังกะสีในแต่ละวันของคุณ และจากการศึกษาของ National Eye Institute การเพิ่มปริมาณสังกะสีเพียง 2 มิลลิกรัมต่อวันนำไปสู่การปรับตัวให้เข้ากับความมืดที่ดีขึ้น 50%สำหรับผู้สูงอายุ นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับการเปลี่ยนแปลงอาหารเพียงเล็กน้อย และมีอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณา ผู้สูงอายุจำนวนมากกำลังประสบภาวะขาดสังกะสีและไม่รู้ตัว นั่นทำให้พวกเขามีความเสี่ยงสูงขึ้น ไม่ใช่แค่การมองเห็นในเวลากลางคืนที่ไม่ดีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเสื่อมของจอประสาทตาที่เร็วขึ้นด้วย ข่าวดีคือถั่วชิกพีเตรียมง่าย ราคาไม่แพง และใช้งานได้หลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือไอเดียง่าย ๆ ที่อร่อย ผสมถั่วชิกพีที่ปรุงสุกหนึ่งถ้วยกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อย ขมิ้นหนึ่งหยิบมือ และพริกไทยดำ แล้วนำไปอบในเตาอบจนเป็นสีทองและกรอบ คุณจะได้ของว่างกรุบกรอบที่อุดมไปด้วยสังกะสี และขมิ้นเพิ่มสารเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นสารประกอบธรรมชาติ ที่ทำงานร่วมกับสังกะสี เพื่อต่อสู้กับการอักเสบ ต้องการไปอีกขั้นไหม บีบน้ำมะนาวเล็กน้อยลงไปก่อนเซิร์ฟ วิตามินซีจากมะนาวช่วยให้ร่างกายของคุณดูด ซึมสังกะสีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันเป็นอาหารเล็กๆ น้อยๆ แต่สำหรับการมองเห็นในเวลากลางคืนของคุณ มันสามารถสร้างความแตกต่างได้มาก หากการมองเห็นของคุณเริ่มรู้สึกขุ่นมัว หรือดวงตาของคุณเมื่อยล้าง่ายขึ้นในระหว่างวัน คุณอาจขาดส่วนผสมที่ทรงพลังอย่างหนึ่ง จากมื้ออาหารของคุณ ปลาซาดีน ปลาเล็กๆ สีเงินเหล่านี้มักถูกมองข้ามเมื่อเทียบกับปลาแซลมอนหรือปลาทูน่า แต่เมื่อพูดถึงการปกป้องสายตาของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอายุมากขึ้น ปลาซาดีนอาจเป็นหนึ่งในอาหารที่ถูกประเมินค่าต่ำที่สุด พวกมันอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 โดยเฉพาะอย่างยิ่งดีฮาและเอปา ซึ่งช่วยลดการอักเสบภายในดวงตา และส่งเสริมการไหลเวียนของเลือดที่ดีไปยังจอประสาทตา นั่นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะการอักเสบเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ซ่อนอยู่ของการสูญเสียการมองเห็นที่ใหญ่ที่สุดในผู้สูงอายุ เมื่อดวงตาของคุณอักเสบ แม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถนำไปสู่การทำงานของจอประสาทตาที่ผิดปกติได้ เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนี้จะเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะจอประสาทตาเสื่อมที่เกี่ยวข้องกับอายุ AMD ซึ่งเป็นภาวะที่ทำลายส่วนหนึ่งของดวงตาที่รับผิดชอบต่อการมองเห็น ส่วนกลางที่ชัดเจนอย่างช้าๆ จากข้อมูลของ British Journal of Ophthalmology ผู้ที่ได้รับโอเมก้า 3 สูงมีความเสี่ยงต่อการเกิด AMD ลดลง 39%และปลาซาดีนไม่เพียงแต่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 เท่านั้นแต่ยังให้วิตามินดีในปริมาณมาก ซึ่งเป็นสารอาหารที่ผู้สูงอายุจำนวนมากขาด ปลาซาดีนกระป๋องเล็กๆ 1 กระป๋องให้วิตามินดีเกือบ 2 เท่าของความต้องการวิตามินดีในแต่ละวันของคุณ และนั่นสำคัญ เพราะวิตามินดีช่วยควบคุมการทำงานของภูมิคุ้มกัน และลดการอักเสบที่ส่งผลต่อทั้งกระดูก และดวงตาของคุณ หากคุณเคยมีอาการไวต่อแสงจ้ามากขึ้น มีปัญหาในการโฟกัสข้อความ หรือเมื่อยล้าตาจากการใช้หน้าจอ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการอักเสบของดวงตาเรื้อรัง และปลาซาดีนอาจเป็นวิธีง่ายๆ ในการต่อสู้กลับ นี่คือวิธีเพลิดเพลินกับมัน ลองอุ่นปลาซาดีนหนึ่งกระป๋องแล้ว เสิร์ฟบนขนมปังโฮลวีต ราดด้วยน้ำมันมะกอกเล็กน้อย โรยด้วยผักชีฝรั่งสด และบีบน้ำมะนาวเล็กน้อยลงไป ทำไมต้องมะนาว วิตามินซีช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็ก ซึ่งช่วยสนับสนุนการไหลเวียนของเลือดที่ดีไปยังดวงตาของคุณ ส่วนผสมง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก และทุกคำที่กัดก็ช่วยให้ดวงตาของคุณคมชัดอยู่เสมอ ปลาซาดีนอาจไม่ฉูดฉาด แต่ประสิทธิภาพของมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความสม่ำเสมอ มีความสำคัญมากกว่าความสมบูรณ์แบบ อาหารสุดท้ายในรายการของเราวันนี้มาจากส่วนลึกของมหาสมุทร และเป็นหนึ่งในแหล่งแร่ธาตุที่ดวงตาของคุณขาดไม่ได้ ผมกำลังพูดถึงหอยนางรมครับ ตอนนี้ผมรู้ว่าหอยนางรมอาจฟังดูเหมือนอาหารหรูหรา แต่เมื่อพูดถึงสุขภาพตา พวกมันก็เหมือนยาในเปลือกหอย ทำไม เพราะมันอุดมไปด้วยสังกะสี สังกะสี มีบทบาทสำคัญในการรักษาการมองเห็นของคุณให้คมชัดเมื่อคุณอายุมากขึ้น สังกะสีคือสิ่งที่ช่วยให้วิตามิน A ไปถึงจอประสาทตา ซึ่งใช้ในการผลิตเมลานิน ซึ่งเป็นเม็ดสีที่ปกป้องดวงตาของคุณจากความเสียหายจากแสง หากไม่มีสังกะสีเพียงพอ ดวงตาของคุณจะสูญเสียการป้องกันนั้น และผลลัพธ์คือคุณจะมองเห็นในที่แสงน้อยได้ยากขึ้น การมองเห็นในเวลากลางคืนของคุณจะจางหายไป และความเสี่ยงต่อจอประสาทตาเสื่อม และต้อกระจกจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ จากข้อมูลของ American Optometric Association การเพิ่มปริมาณสังกะสีได้รับการแสดงให้เห็นว่าช่วยลดความเสี่ยงของ AMD ขั้นสูงได้ถึง 25%และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ หอยนางรมขนาดกลาง เพียง 6 ตัวให้สังกะสีมากกว่า 500%ของปริมาณที่แนะนำต่อวันของคุณ นั่นมากกว่าอาหารอื่น ๆ อย่างมาก หากคุณสังเกตเห็นปัญหาในการมองเห็นในที่แสงสลัว หรือดวงตาของคุณรู้สึกไวต่อแสงจ้ามากกว่าเมื่อก่อน คุณอาจมีสังกะสีต่ำ โดยไม่รู้ตัว และหากคุณเคยได้รับการผ่าตัดตา การรักษาด้วยเลเซอร์ หรือการระคายเคืองเรื้อรัง สังกะสียังช่วยในการซ่อมแซม และรักษาเนื้อเยื่ออีกด้วย หอยนางรมเป็นวิธีธรรมชาติในการสนับสนุนกระบวนการฟื้นตัวนั้น หากคุณยังใหม่กับการรับประทานหอยนางรม คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มจากหอยนางรมดิบ ลองนึ่งเบาๆ หรืออย่างเบาๆวิธีนี้จะช่วยรักษาสังกะสีให้คงอยู่ และทำให้เนื้อสัมผัสอ่อนโยนขึ้น โรยด้วยน้ำส้มสายชูเล็กน้อย และหอมแดงซอยเพื่อเพิ่มรสชาติ เพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ให้เสิร์ฟพร้อมกับผักโขมหนึ่ง ซึ่งอุดมไปด้วยลูทีน และซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารประกอบ2ชนิดที่ปกป้องจอประสาทตาของคุณจากความเสียหายจากแสงสีฟ้า ดังนั้นใช่หอยนางรมอาจดูเหมือนอาหารแฟนซี แต่สำหรับดวงตาของคุณ พวกมันเป็นหนึ่งในเครื่องมือธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่คุณสามารถเพิ่มลงในจานของคุณได้ และเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการจบรายการของเราด้วยความแข็งแกร่ง ความชัดเจน และการเตือนใจว่าบางครั้งสารอาหารที่ทรงพลังที่สุดมาจาก แหล่งที่มาที่เรียบง่ายที่สุด หากคุณดูวิดีโอนี้จบ ผมอยากจะพูดอะไรที่เรียบง่ายแต่สำคัญมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ใส่ใจสุขภาพของคุณ ขอบคุณที่สละเวลาให้กับตัวเอง เพราะการปกป้องสายตาของคุณ ไม่ใช่แค่การมองเห็นที่ชัดเจนเท่านั้น มันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ มันเกี่ยวกับการที่คุณสามารถอ่านนิทานก่อนนอน ให้หลานๆฟัง เพลิดเพลินกับความงามของพระอาทิตย์ตกดิน ขับรถด้วยความมั่นใจ และทำสิ่งต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตมีความหมายต่อไป และข่าวดีก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องมีปาฏิหาริย์คุณแค่ต้องการความสม่ำเสมอ ทางเลือกเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวันที่บำรุงดวงตาของคุณจากภายในสู่ภายนอก พริกหวานหั่นบางๆ 2-3 ชิ้น ช้อน พุดดิ้งเมล็ดเจีย สลัดสาหร่าย สิ่งเหล่านี้อาจดูเรียบง่าย แต่พวกมันรวมกัน และเมื่อเวลาผ่านไป พวกมันสามารถสร้างความแตกต่างที่แท้จริงได้ ดังนั้น หากคุณกังวลเกี่ยวกับการมองเห็นของคุณ หรือหากคุณเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว โปรดอย่ารอช้า เวลาที่ดีที่สุดในการดูแลดวงตาของคุณคือเมื่อ 10 ปีที่แล้ว เวลาที่ดีที่สุดรองลงมาคือวันนี้ หากวิดีโอนี้ช่วยคุณได้ไม่ว่าด้วยวิธีใด ผมจะยินดีมากหากคุณกดไลค์ แชร์กับเพื่อน หรือแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ บอกให้เราทราบว่าคุณจะลองอาหารชนิดใดเป็นอันดับแรก เราอยากฟังจากคุณ และหากคุณต้องการเคล็ดลับเพิ่มเติมในการรักษาสมองให้เฉียบคม แข็งแรง และเป็นอิสระเมื่อคุณอายุมากขึ้น โปรดสมัครสมาชิก ฟรีและช่วยให้เรานำข้อมูลที่สำคัญอย่างแท้จริงมาให้คุณได้เสมอ จนกว่าจะถึงครั้งหน้า ดูแลร่างกายของคุณ ดูแลดวงตาของคุณ และดูแลตัวเอง คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการเดินทางครั้งนี้